Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนมีอยู่แอปแอปหนึ่งที่สามารถทำให้เราลิงก์กับคอมแล้วทำเป็นไมค์ได้นะครับ โดยไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทหนึ่งวิธีทำก็ง่ายแสนง่ายครับ ก็อันดับแรกนะครับ ให้ทุกคนโหลดแอปนี้ขึ้นมาครับ โหลดแอปมานะครับ โอเค เสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็โหลดในคอมพิวเตอร์นะครับ โดยผมจะทิ้งลิงก์เว็บนี้ได้ไว้ใต้คลิปนะครับ เสร็จแล้วให้เราโหลดสองอันนี้ครับ อันนี้จะเป็นตัวแสดงสำหรับอันนี้ตั้งค่าการตั้งค่า โอเค มันจะขึ้นนี้ครับ นี่มันจะขึ้นอย่างนี้ไว้สำหรับการตั้งค่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อโปรแกรมของมัน ก็ให้เราโหลดสองอันเลย เสร็จแล้วเราก็กด next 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 อย่างเดียวเลย โอเค เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เสร็จแล้วให้ทุกคนกดเข้าแอปนะครับ เสร็จแล้วให้ทุกคนกดไอ้ปุ่มสี่เหลี่ยมตรงเนี้ย กดเข้าไป ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ก็เมื่อกี้นี้ก็อาจจะเสียงหายไปนะครับ ว่าเรากดปุ่ม stop ตรงนี้ ก็ให้เรานะครับ กดไปที่3จุดปลาแล้วทำเหมือนเมื่อกี้นี้เลย โอเค เสร็จแล้วนะครับ วิธีการลิงก์ก็ให้เรา โอเคนะครับ ให้เรา มันจะมี เลขตรงนี้ครับ ให้เราพิมพ์ตามนี้ให้หมดนะครับ ให้เรากดตรงนี้ แล้วก็ พิมพ์ตามเนี่ย ก็เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็สามารถคุยได้แบบนี้ที่ผมเสียงหายไปเพราะว่าตอนนี้ผมใช้โทรศัพท์เป็นไมค์อยู่นะครับ เลยเสียงอาจจะหายไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ก็อาจจะมี คลิปแยกออกมาเป็นคลิปโปรแกรมอย่างนี้ครับ อาจจะมีคลิปแยกออกมานะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่อยากให้มัน ไม่มีหนังสืออย่างนี้ก็ต้องเสียตังค์นะครับ เดี๋ยวค่อยดูคลิปกันต่อไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย